ครับผมสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้พาทุกท่านมารีวิวมากินน้ำเต้าหู้ที่บริเวณหน้าด่านชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับข้างหลังเราเห็นไหมมีร้านเต้าหู้ร้านน้ำเต้าหู้ประจำที่ผมชอบแวะมาเลยนะครับผมเลยจากด่านมาหน่อยนึงข้างหลังเราจะเป็นด่านนะครับเห็นไหมบรรยากาศก็ตอนเย็นก็ยังมีคนอยู่คึกคักระดับหนึ่งไม่ถึงกับมากนะครับตอนนี้ที่อำเภอแม่สายเราก็หนาวแล้ว2 วันมานี่คืออากาศเย็นแล้วก็หนาวลงแล้วนะครับ เดี๋ยวพามา
ข้าวโพดฟักทองก็อร่อยค่ะ
ข้าวโพดฟักทอง
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างขายดีไหมเนี่ย
ก็ได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ตั้งแต่ด่านปิดก็เงียบนะคะ ค่ะ
วันนี้เรากินอะไรกันดีเอาน้ำอะไรดี
กินอะไรดีเนาะ
น้ำฟักทองไหม
น้ำฟักทองก็อร่อยค่ะ ลองชิมดูมีประโยชน์ด้วยค่ะ
น้ำฟักทอง ได้เอาน้ำฟักทอง1แก้วครับผม
จ้า
แล้วก็น้ำเต้าหู้1แก้ว
ไม่ใส่น้ำตาล ใส่หวานน้อย
เอาน้ำฟักทองหวานน้อยส่วนน้ำเต้าหู้หวานปกติครับ
ค่ะ
แล้วก็เอา ขนมปัง
ปังสังขยานะคะ
ใช่ใช่ทานนี่นะครับ
ค่ะ ได้เลยจ้ะ
ครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ร้านน้ำเต้าหู้นะฮะวันนี้เรามากิน น้ำ ฟักทองแล้วก็น้ำเต้าหู้นะครับที่บริเวณหน้าด่านชายแดนไทยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ กับบรรยากาศลมหนาวมาต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วตอนเช้าๆนี่คือหนาวแล้วนะถ้าว่าจริงๆแล้วนะครับ ก็น้ำฟักทองก็จะหวานน้อยหน่อยส่วนน้ำเต้าหู้เนี่ยพอดีเพื่อนมาคนหนึ่งเดี๋ยวเลี้ยงเพื่อนตอนนี้ยังไม่มากำลังเดินทางอยู่นะครับ
พี่สวัสดีครับ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับผม
พี่น้องครับวันนี้ครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับมาเยี่ยมมายามพี่วีชัยวอครับเป็นยูทูบเบอร์ไอชาวจังหวัด เชียงรายนะครับเนาะที่แม่สายเนาะเป็นยังไงพี่สบายดีเนาะ
ครับ ครับผม สบายดีครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงธุรกิจการค้าการขายนี่
ก็เรื่อยๆครับผมเศรษฐกิจมันตามกับ
เรื่อยๆ
การเมืองอิงการเมืองอยู่
นี่ครับพี่น้องครับผมและอิสาไอวีไซครับนี่เพื่อนสุขภาพดีครับกินทั้งซากินทั้งนี่เต้าถึงเต้าหู้ครับเบียร์บ่กินเลยครับที่สำคัญครับก็มีนี่ครับ
<laughs> โอ้ครับผม <laughs> ธัญพืช9ชนิดครับผมธัญพืช9ชนิด
ธัญพืชนะครับ นี่
ครับ
แค่ขายเลยบ่นี่
ครับ <laughs> ครับผมทำขาย
ทำขายเนาะ ป้าสุดพี่น้องครับทั้ง YouTube ทั้งธุรกิจนี่ครับนี่ขายเป็นน้ำรีวิวเป็นน้ำครับนี่ ผมซื้อซอยเพื่อนครับนี่ <laughs> ชุดหนึ่งครับ
<laughs> ชุดหนึ่ง400ครับผมฝาก
อันนี้ธัญพืชเนาะครับเนาะ ธัญพืช9ชนิดเนาะครับเนาะ
ธัญพืช9ชนิดครับผมชุดนี้400 บาทได้พร้อมกระเป๋า
โอ้ ป้าถูกพี่น้องครับนี่
VchaiBlog นะครับผมนี่กระเป๋าน้อยๆเอาไว้พกเวลาหิวเดินทาง
ครับ ครับ ถ้าจะซื้อนี่สั่งที่ไหนครับ
สั่งได้ VchaiBlog ครับผมอย่ามีเบอร์มีไลน์ขึ้นมาข้างล่างเลย
เฟซไลน์ก็มีเนาะ
ครับผม
ทางเฟซทางไลน์เนาะ
ครับผม
อันนี้มีหน้าร้านไหมหรือไม่มี
ไม่มี <laughs> ออนไลน์อย่างเดียว
ไม่มีนะครับเนาะโอ
ออนไลน์อย่างเดียว้
พี่น้องครับ
เนี่ยนะคนที่ชอบเดินทางสาย
ครับ
กับแม่โขงออนทัวร์นะครับ
สายเลาะทัวร์ทีบครับเลาะแม่โขงออนทัวร์ครับเลาะเที่ยวสองฝั่งโขงไทยลาวแต่ว่าช่วงนี้ครับ ด่านลาวปิดครับก็เลยลอยมาทางไอชายแดน ไทยพม่าครับ
พม่าครับผม
<laughs> ลอดจนลงผู้สาวเมื่อกี้สาวอาคาน่ารักตาแพงพี่น้องเอ้ยงามครับงามเนี่ยไอ้บ้านผาฮี่นะ
บ้านไปครับผม
สาวส่งกาแฟร้านหมื่นแลแซ่บ
ครับผม น้องปุ้ยชื่อปุ้ย
น้องโอ้ครับ
ชื่อปุ้ยครับผม
ครับผม
สนิทกันดี
โอ้ครับผม
ชื่อน้องปุ้ย เป็นสาวขามือแลเป็นนามสกุล
ครับ นามสกุลมือแร่ป่ะ
มือแรงครับผมมันเป็นศัพท์เฉพาะของพี่น้องชนเผ่าอาข่า
อ๋อ ครับผม
ถามได้ครับผมเอ้ยนี่ไหนๆเจอเจ้าของช่องแม่โขงออนทัวร์แล้ว
ครับผม
อยากถามว่าทำไมอยากรู้ถึงเอาแม่น้ำโขงมาตั้งชื่อเป็น
คือที่มาของช่องนะครับแม่โขงก็คือแม่น้ำโขง
ครับ อืม
ถ้าจะตั้งชื่อว่าแม่น้ำโขงมันค่อนข้างที่จะยาวไง
อืม
ก็เลยตั้งว่าแม่โขงคล้ายๆภาษาอังกฤษนะ
อืม
ทับศัพท์อะพี่
ทับศัพท์เลยแม่โขง
แม่โขงออนทัวร์คอนเทนต์ก็คือแม่โขงออนทัวร์เลาะเที่ยวสองฝั่งโขงไทยลาวครับประมาณนี้ครับเลาะเที่ยวตามวิถีท้องถิ่นที่อยู่ริมฝั่งโขงไทยลาวเอาง่ายๆก็คือไอ้
อ๋อ อืม ครับ ครับอืม
ฝั่งโขงเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนตรงกับฝั่งโขงนครพนมฝั่งไทยใช้วิถีเหมือนกัน
ครับ ฟัง ครับ อืมเป็นพี่
วัฒนธรรมก็จะคล้ายๆกันและทีนี้
เป็น
ผมก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ฝั่งเชียงของกับฝั่งห้วยทราย
อืม
เหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะมาด้วย
อืม
รอด่านเปิดผมจะมา on tour ที่ฝั่งเชียงของแล้วก็พวกฝั่งสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็ฝั่งลาวฝั่ง
ครับ อ๋อ ครับ
บ่อเต็นแขวงบ่อแก้วนะครับเนาะ
ครับ บ่อแก้ว
แล้วก็เลาะไปทาง
ครับ
ไอ้หลวงน้ำทาไปพงสาลีแล้วก็วนเข้ามาเมืองไซแล้วก็มาที่หลวงพระบางครับอันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์คอนเทนต์ที่จะมาเที่ยวหลังจากที่ด่านเปิดครับ
ครับ ครับ อืม ครับ คือพูดง่ายๆไหลไปตามแม่น้ำโขง
ครับผมครับ
เป็นคนนครพนมเป็นคนย้อเนาะเป็นคนไทย
แม่นแล้วครับ เป็นคนย้อครับ
ไทยย้อเนาะ
บ้านเกิดอยู่นครพนมครับอยู่ห่างจากน้ำโขงนี่
ครับ ครับ
150 เมตรครับ
150เมตร
ครับ
แสงมาเกิดมาก็อยู่กับแม่น้ำโขง
คือสมัยยังน้อยครับป .4 ป.5
อ่า
เนาะป .6 นี่ครับ
ครับ อืม
สมัยยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับนี่
อืม
สอบแล้ว ไอ้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะปลายเดือนกุมภาพันธ์เนาะสอบเทอมใหญ่เนาะ
ครับ อืม อืม
สอบแล้วบ่าย 2ครับบ่าย 3บ่าย
ครับ
4ลอยเมลอยพ่อแล้วไปตัวน้ำโขงครับ
อืม น้ำของ
ถึกตีซื้อมือพี่น้องไง แอบเล่นน้ำโขงไงสมัยก่อนครับ
แต่ฝั่งนู้นก็ห้องแม่น้ำของเหมือนกันเนาะ
น้ำของคือคนไทยบ้านผมนี่จะเรียกว่าน้ำของ
น้ำของ อืม
น้ำของน้ำของประมาณนี้ครับอย่างคนไทยนี่จะเรียกว่า
อืมครับ น้ำโขง
อย่างคนนครพนมจะเรียกไอ้ฝั่งลาวเรียกว่าไอ้ไทยพระของแล้วคนลาวก็จะเรียกว่าคนไทยนี่ก็เรียกว่าพระของเหมือนกัน
ครับ พระ
คือกันนะ
พระของเหรอ
ภาคของ
ภาคของ
ภาคอีสานภาคของนี่นะ
อ๋อภาคของอืม
เป็นภาคก็คือฟาก
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับผมไหนลองกินรีวิวร้านให้หน่อยเป็นไงบ้างชิมแล้วรสชาติผ่านไหม มาเนี่ย
รสชาตินี่แซ่บอยู่แล้วครับนี่
นี่คู่กัน
ครับ สังเกตเบิ่งหุ่นของพี่วีชัยครับหุ่นดีครับ
<laughs>
เพื่อนกินธัญพืชครับนี่แห้งกินอันนี้ตื่นแห้งคักครับนี่นะนี่ ครับผลไม้ธัญพืช9อย่างครับให้ขายนี่ครับนี่
เก้าอย่างครับผมฝากด้วยนะครับ
อยากสุขภาพดีครับสั่ง
อืม
คนละโหลเลยครับไปกินนะครับตุนไว้ยันมดปะนะ <laughs> เดี๋ยว นี่ครับอันนี้กี่บาท
อันนี้ประมาณ10 บาทนะ
10 บาทเนาะ
10 บาทครับ ใช้ได้ก่อนรสชาติใช้ได้ก่อน ใช้ได้
ไม่หวานไม่จืดพอดีกินครับ
อืม
อันนี้นมถั่วเหลืองเนาะ
นี่คนเว้าม่วนนะนี่คนเว้าม่วนนะ
<laughs> มีโอกาสเด้อ
เออ
ผมขอเชิญเจ้าไปเที่ยวจังหวัดนครพนม
ครับผม
และผมสิพาไปยามฝั่งเมืองท่าแขกและเจ้าสิบ่อยากมาเพราะว่าสาวเมืองท่าแขกนี่โคตรงามเลยครับ
อืม เออ
อาสกาไล่ไปแล้วบ่อยากกลับมาเพิ่นลงสาวบ้านกองรอนะ
เออ เออ ว่า
ฝากบอกเพิ่นหน่อยเด้อ
ครับผมสกายไลน์ Channel นะฮะ
ครับผม บอกสกายไล่ครับเพิ่นไปเที่ยวบ้านกองโลครับไปท่ายไอ้ผู้สาวอาบน้ำนะครับ
<laughs> ครับผมอ๋อ
คนเบิ่งเป็นล้านวิวเด้
แม่นบ่
คนเบิ่งแม่นแล้วครับบ้านกองลอเป็นหมู่บ้าน
ครับ อืม
จะบอกว่าเป็นหมู่บ้านไอ้ ลับเลกับแม่นเพราะว่ามันอยู่ในภูเขาครับแม่นครับเพืราะว่าบางหมู่บ้านนี่ที่อยู่แถวบ้านกองลอนี่
หุบเขา อ ม
ต้องเข้าทางเรือเท่านั้นครับ
ครับ
นั่งเรือลอดถ้ำมานะประมาณนั้นครับบนเที่ยวเพิ่นนะ
อืม อืม แสดงในยูทูบเบอร์เนี่ยมันจะมีอยู่2ช่องที่แบบเขาเรียกว่าลุยในลาวแล้วก็รู้เรื่องลาวก็คือจะมีช่องแม่โขงออนทัวร์กับสกายไลน์ชาแนล
อืม ครับ ครับผม
นะช่องอื่นก็ยังไม่เท่าไหร่ผมนี่ไม่ได้ลุยขนาดนั้นนะครับต้องบอก
ครับ ครับผม
เนี่ยเรื่องลาวเรื่องสปปลาว
ครับผม
ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงคือ
สปลาวสปลาวครับฝั่งซ้าย
ลาวหรือไทย ฝั่งขวาคือ
ไทยครับ
อ๋อ
เอ้ยอยากไปเที่ยวลาวหรือว่าจะได้ไกด์ไปเที่ยวลาวนี่
ไกด์
ทักมาครับ
ครับ
ผมทำให้ฟรีครับ
เขาทำให้ฟรี
ทำให้ฟรีเลยแนะนำให้ฟรีเลยว่าไปท่าแขกนี่ไปกี่วันนอนที่ไหนค้างคืนไหน
อืม
ร้านใดแซ่บร้านใดนัว
อืม
ร้านใดผู้สาวงามทักมาได้ครับผมบอกได้หมดเลยครับที่ท่าแขก
ที่ท่าแขก
ครับผม
ตรงข้ามกับนครพนม
ครับผม
เมืองท่าแขกนะ
ตอนนี้ท่าแขกกำลังบูมนะครับที่เที่ยว unseen ในการไปเที่ยวแขวงคำม่วนครับตอนนี้นะ
ไอ้ที่ zipline นั่นน่ะก็ที่คนชอบไปกันหลายๆคน
zipline ครับ zipline เขาเรียกว่าภูผาม่าน
อา
The Rock View Point ครับ
อืมเอาคนนี้รู้จริงรู้จริงรู้จริง
ใช่ครับใช่ครับ
วังเวียงอะไรก็ไปมาหมดแล้วเนาะทั่วลาวยังไงทั่วยัง
ครับผม ยังครับยัง
เหลือ
เหลือพงสาลี
อ๋อโอ้โฮไกลอยู่ไหมติดจีนไหมของนู้น
ครับ ติดจีนถ้านั่งรถจาก
อืม
ไอ้หลวงพระบางไปเนี่ย
ครับ
16 ถึง 18 ชั่วโมง
16-18 ชั่วโมง
ครับถึงเพราะว่ามัน บนเขาแล้วก็ขับรถได้ไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วไปนี่เจ้าก็เว้าภาษายอใส่เพิ่นนี่ก่อ
แม่นแล้วโดยขน้อยไปแล้ว
แล้ว อาเด็กขาน้อย <chuckles> อา
นี่ผมสิเว้าสู่ฟัง ผมไปเที่ยว
อา
ปากเซนะผมเว้าสไตล์ละนี่
<chuckles> อา
เจ้ามาได้ไส
อา
ข่อยเป็นคนไทยเพิ่นบ่เชื่อข่อยเจ้าตัวข่อยเจ้านี่เป็นคนท่าแขกเพิ่นว่าไอ้ซุมร้านค้านะ
อา <laughs> อาๆ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
<chuckles>
บรรยากาศนี่คักได้ครับมาเที่ยวไปเที่ยวฝั่งลาวนะไปแล้วกับมีความผูกพันติดใจครับโดยเฉพาะไอ้แขวงคำม่วน
อืม ครับ อืมแข่งคำม่วนครับผม
ไปแล้วเพิ่นไอ้บริการดีนะครับแล้วก็มีเป็นมิตรครับ
อืม ครับผม
ประมาณนี้ครับท่าแขก
แสดงว่าชอบผูกพันเนาะแสดงว่า
ครับผม
เรานี่กับสปปลาวนี่จะเป็นญาติเป็นชาติเดียวกันนะเนาะ
ครับแต่ว่าผมมาเที่ยวแต่ว่าผมไปเที่ยวที่หลวงพระบาง
อืมครับ อา อืม
ศิลปะวัฒนธรรมอาหารการกินนี่คือลาวเหนือเลยครับคือเชียงใหม่คือเชียงรายเลยอาหารพวกไอ้สะคามพวกไอ้อ้อหลามสินะมีคือกันเลยครับแนวกินนะคือกันเลยแล้วก็เอิ้น
อ๋อลาวเหนือ อืม แอบ อืม อ๋อ อืม เชิญ
ชื่อเนาะคือกันเลยครับ
ครับ อืม รู้แล้วว่าเสน่ห์ช่องนี้คืออะไรคือภาษายอเนาะเวลาสื่อสารกับคนดูนะครับ
ภาษาครับผม แม่นครับ เว ลาผมเว้าภาษาไทยอยู่ในช่องแม่โขงออนทัวร์ครับ
อา ครับ
ถือ FC ให้เป็นอย่างเจ้าคือบอกว่าภาษาท้องถิ่น
<laughs> อา <chuckles>
<laughs> ผมก็เลยบางทีมันหลุดไง
อา
คือเหมือนเมื่อกี้นะหลุดภาษากลาง
ครับ เออ
ก็ต้องไปตัดทิ่ม
ไปตาเทม
พี่น้องเลย
นี่ดู การแต่งตัวผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าเนี่ย
ครับ อันนี้ผ้าขาวม้านะครับไปลงเสน่ห์
เออ อืม
เชียงคานครับไปย่างไปเลาะไปเที่ยวไอ้ถนนคนเดินเชียงคานครับซึ่งเป็น
อืม
ไอ้ถนนไอ้ซึ่งเป็นถนนอันดับหนึ่งครับในการมาเที่ยวถนนคนเดินนะครับ
อันดับหนึ่งเลยเนาะ
ครับผม
คนเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของคนนักท่องเที่ยว
เยอะมาก ครับใช่ครับ
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปสัมผัส
ครับ 1 ใน 5 ที่เที่ยวที่เป็นถนนคนเดินของประเทศไทยครับ
อ่า ครับผม
มีเชียงคานแล้วก็มีเชียงใหม่แล้วก็มีน่าน
อืม
ประมาณนี้เนาะแล้วก็มาเชียงราย
อืม
ประมาณนี้ครับที่เที่ยว
เชียงคานคือหนึ่งในนั้นน่ะเนาะ
ครับใช่ครับ
แล้วจะเว้าภาษาไทยยอนี่เว้าภาษาไทยเลยภาษาหลวงพระบางฮู้กันฮู้เรื่องกันฮู้บ่
บ่เป็นเลยครับ ภาษา
อืม
ภาษาหลวงพระบางกับภาษาไทยเลยเป็นบางคำ
อืมครับ
แต่บางคำก็ต้องให้เจ้าของท้องถิ่นแปลกันด้วยโดยเฉพาะภาษาเมืองเลย
อ๋อ ภาษาเมืองเลย
ฟังนี่
อืม
ฟังยากครับบ่ค่อยรู้เรื่องครับ
ฟังยาก อืมแล้วเจ้าฟังภาษาลาวอุดรลาวอุบลฟังได้หมด
ได้หมดเลยครับ
อ๋อ
ได้หมดเลย
ภาษาเมืองภาษาเหนือได้ไหม
พอได้เป็นบางคำครับ
พอได้เป็นบางคำ
ครับผม
อืม เสน่ห์ของภาษาไทยย้อเนาะ
ครับ
เมืองนครพนม
คือ คือผมจะบอกว่าภาษาแต่ละท้องถิ่นนี่มันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเฮานี่สิสามารถ
อา ครับ
เว้าแล้วก็ ไอ้เขาเรียกว่าหยังไง เว้าแล้วก็สนทนามี
สื่อสารกัน
สื่อสารมารู้เรื่องแล้วก็
อา
เว้าม่วนบ่นะครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับเราต้อง
อืม แล้วมาทำยูทูบได้ยังไงเนี่ย
ผมก็บ่ฮู้คือกัน
อา <chuckles>
มันอยู่ที่ความ
เออ
มักความชอบนะครับเพราะว่า
ความชอบ
เมียก็มักเที่ยว
อืม
เมียผมนี่มักถ่ายรูป
อืม
ผมก็มักถ่ายคลิป
อืม
อันนี้คือผมชอบถ่ายคลิปไอ้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์นะ
อืมครับ
ก็ถ่ายไปเรื่อยแต่ก็ถ่ายลงเฟซนั่นแหละครับ
อ
แล้วทีนี้ก็ไปอ่านศึกษาเมียซื้อหนังสือมาให้
ืม อืม เมียซื้อหนังสือมาให้
หนังสือในการทำยูทูบเบอร์
ครับผม
ใน CS นะครับอ่านศึกษาได้ทันแหละจนเป็นนะครับ
อา อืม
ก่อนที่จะมาเป็นช่องแม่โขงออนทัวร์นี่โอ้ยแบบหว่านเหไปเรื่อยครับ
ครับ อืม เอาเป็นก็คือทำนั่นทำนี่กินนั่นน่ะไปเรื่อยๆ
ครับ ไปเรื่อยครับทั้งสายไอทีสายถ่ายรูปสายถ่ายสายแลนเนาะ
อืม ครับ ไทยแลนด์
มันก็บ่ดังนะครับ มาสายการกินนี่แป๊บเดียวครับ
อืม
ติดเลยครับประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ติดเลยเนาะทำมากี่ปีแล้วเนี่ยช่องแม่โขง
ครับ แม่โขงออนทัวร์3-4 ปีครับ
ประมาณ3-4ปี
ส่วนการเริ่มต้นของ YouTube นี่ น่าจะ5-6 ปีครับ ตั้งแต่ยุคแรกๆของ
อา
อันเน่ออนทัวร์ที่เพิ่นไปใส่ไอ้โง่ดักปลาได้ปลาเต็ม ไอ้โง่ดักปลาช่วงนั้นเลยครับผมทำแรกๆนะ
อืม อ๋อ
น่าจะประมาณ5-6 ปีเลยครับ
อันนี้ทำมาแล้วแต่ว่ายังไม่ดังแต่
ครับ ครับผม
มาดังตอนเที่ยว
ใช่ครับ
ครับ
ช่วงที่ผมทำตอนที่อันเน่ออนทัวร์ดังเนาะ
อืม ครับ
ผมมีคนติดตามอีกช่องหนึ่งนะ
อืม
แต่ช่วงนั้นไม่ทำแล้ว ผมใช้ชื่อช่องหนุ่มบ้านนาพาทัวร์มีคนติดตามตอนนี้ประมาณ
หนุ่มมะนาวพาทัวร์
40,000 ครับ
โอ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้กันแหละ
้ แต่ยังไม่นี่อยู่เนาะ
เพราะว่า
make money อยู่ไหม
แต่ก็ยังมีแผนอยากกลับมาทำอยู่ครับ
อืม อ๋อ
รอคอนเทนต์ใหม่
รอคอนเทนต์ใหม่แต่แม่โขงออนทัวร์คือช่องหลักเลย
ครับผม ใช่ครับผม
จะเป็น เน้น
รอเที่ยวสองฝั่งโขงไทยลาวครับ ดูวิถีชีวิตอาหารการกินครับ
เนาะเนี่ย อา
ทั้งไทยทั้งลาวครับ
อืม
ครบครบสูตรครบรูปแบบครับ คือเราไปเที่ยวต่างแดนเนาะเราจะไปถ่ายแต่วัด มันก็เสียดายตลาด จะไปถ่ายแต่ตลาดก็เสียดายวัดประมาณนั้นครับ
ใช่ๆๆอา ครับผม
ทุกอย่างที่เป็นท่องเที่ยวเราแวะหมด
ไปหมดเลย
แวะหมดเลยครับ
อืม
อาหารการกิน
ครับ
กินทุกที่ทุกอย่างครับ เพราะว่า มาเชียงราย
อา
ไม่กินของเชียงรายแล้วจะมาทำไม ถูกไหม
<laughs> ในช่องนี้มีกี่คลิปอะถึงพันยัง ตก
ยังไม่ถึงครับประมาณไม่เกิน800
เอาไม่เกิน800 เพราะปี
ไม่เกิน 800ครับ
ลงวันละคลิปอะเนาะ
ครับผม
คลิปเพื่อนจะสั้นๆนะครับสั้นๆแล้วก็ชอบไปเที่ยวตลาดดูวิวนะ
ครับผมใช่ครับ
จริงๆผมก็ติดตามอยู่
ครับ
นะครับแล้วคลิปที่ชอบมากสุดคือ
ที่ไหน
ตลาดริมโขง
ตลาดริมโขงเนาะ
นครพนมที่คนแย่ๆกันหลายๆนะฮะ
ช่วงนี้ครับไอ้
อา อา
ตลาดริมโขงนี่ค่อนข้างที่จะซบเซาบ่ต่างกับแม่สายเลยเพราะว่าด่านปิดโควิดครับและที่สำคัญ
อ๋อปิดด่าน อืมครับ อืม
พ่อค้าแม่ค้าฝั่งลาวนี่เอาของข้ามมาขายบ่ได้เลยครับ
อา อ๋อ
ไอ้เศรษฐกิจที่จังหวัดนครพนมหรือว่าจะเป็นริมโขงเชียงคานหรือว่าอุบลนี่
ครับ อืม อืม ครับผม
ขับเคลื่อนไปได้ก็เพราะว่าในช่วงที่มีตลาดนัดไทยลาวเนาะก็จะมีพ่อค้าหรือว่าประชาชนฝั่งลาวนี่
อืม เอาของมาอืม
ข้าม มาซื้อกับข้าวซื้อของโลตัสนี่
อืม
ข้ามมาที่กลับไปนี่ครับของเต็มรถกระบะครับ
อ๋อ
คืออย่างเจ้านี่
อืม
เอาเงินมาถอกเลยถอกก็คือขนเงินมาหลักหมื่นมาซื้อของครับมา10คนกับแสนบาทมา100คนกับหลักล้านครับ
อืม ครับ ครับ
ในช่วงไอ้ที่มีไอ้ตลาดนัดนะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็เงียบเหงาครับบางร้านนี่เจ๊งปิดถาวรเลยก็มีเพราะว่าค่าเช่ามันแพงครับ
ซบเซาเนาะ ครับ แม่นๆๆและอีกคลิปหนึ่งนะชอบไปลาวแล้วนี่เสน่ห์ของช่องเขาเนี่ยเขาจะถือกล้องนิ่งๆแล้วก็ค่อยๆเดินแล้วก็ขึ้นรถประจำทางมันจะทำให้ช่องมันน่าสนใจ
ครับ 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 ครับ
ไปเรื่อยๆนะต้องบอกชื่นชมในความนำเสนอ
ครับ ทุกอย่างนี่มันต้องได้สัมผัสว่าการเดินทางว่าการเดินทางที่ลาวนะครับทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์มีให้เช่าจักรยานก็มีหรือว่าสิย่างคือฝรั่งก็ได้
อา ครับ ครับ อา ครับ อืม
แล้วก็มีรถโดยสารรถโดยสารมีทั้งรถทัวร์รถไอ้
ครับ
รถฮุนไดอ่ะ
รถ Hyundai
รถโฮตัสเนาะรถหกล้อเนาะ
ครับผม
มีทุกอย่างครับแต่ว่าเราต้องเลือกเด้ในการนั่งอย่างสมมติว่ารถ
ครับ ครับ
สองแถวเนาะคือคล้ายๆแบบ
อืม
รถจากปากซอยเข้าไปยัง
ครับ
ดอยตุงนี่เราก็ต้องเลือกว่ารถนี้เนี่ยมันไปจุดที่เที่ยวไหม
อืม
ถ้าไม่ใช่ที่เที่ยวก็ไปคนนั่งเพราะว่า
ครับ
มันจะบ่มีบนนอนนะ
ครับ
<laughs> กับเขาต้องศึกษาเนาะการเที่ยวเนาะ
แล้วสำหรับคนไม่เคยไปลาวเนี่ยถ้าอยากจะไปต้องยังไงบ้างครับให้คำแนะนำสัก3-4ข้อหน่อย
ครับ มันอยู่ที่ว่าพี่วิชัยบอกนี่
อืม อา
สิไปแขวงไหนครับ
เอาแควนไหนดิแคนลาวเหนืออาลาวเหนือ
ลาวเหนือหลวงพระบางเนาะหลวงพระบางก็นั่งรถจาก
อา
ไอ้ก็ข้ามด่านไอ้ห้วยทรายเนาะจากห้วยทรายก็ข้ามไปหลวงพระบางเลยหลวงพระบางนี่พี่
ครับผม อืม อา
ถ้าไม่เที่ยวนอกเมืองนะ
ครับ ไม่เสน่ห์
เดินเที่ยวหรือว่า
อา
ใช้จักรยานปั่นนี่
อ๋อ
ได้เป็น
ครับ
ร้อยๆคลิปเลยพี่เพราะว่าเสน่ห์ของเมืองหลวงพระบางก็คือย่างเที่ยวเดินเที่ยวแบบ
อา อืม ครับ
slow life แล้วก็
อา
นั่งเรือล่องโขงครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นอาชีพในการไปเที่ยวหลวงพระบางครับ
เป็น unseen นะ
นอกเมืองนี่ไม่จำเป็นไม่ต้องไปก็ได้
อา ชนบท ชนบทแล้วเนาะ
เที่ยวในเมืองให้ครบซะก่อน
อา อืม
คือผมไปหลวงพระบางเนี่ย 3-4 ครั้งนะ
ครับ อืม
ไปยังไม่ทั่วครับ
อ๋อเห็นไหมโอ้โฮมันยังไม่ทั่วเลยขนาดไปลาวบ่อยนะ
เพราะว่า ครับเพราะว่าหลวงพระบางนะครับ
อืม
เพราะว่าหลวงพระบางนะครับทุกซอกทุกซอยนะครับเป็นบอนเที่ยวหมดเลยครับ
อืม
วัดวาอารามเอาง่ายๆครับ เมืองมรดกโลกครับพี่
อืม เฮอริเทจนะครับมรดกโลก
ครับ ใช่ครับ
ครับ
นั่งเรือไปส้มถ้ำติ่งแล้วก็หมู่บ้านชนเผ่าขมุเผ่ามงครับที่อาศัยอยู่ตามแม่น้ำโขงครับที่หลวงพระบางนะ
ครับ อืม ครับผม
ประมาณนี้ครับ
โอ้โหคนนี้รู้จริง
ครับผม
โอเคนะครับ
แต่ถ้าอยากไปให้สุดนี่ครับ
อ่า อ่า
หลวงพระบางนะ
ครับ
ไปเที่ยวน้ำตกตาดแซ่แล้วก็
ตาแซ่
น้ำตกตาดกวางซีซึ่งเป็น น้ำตกที่มีความสวยงามมาก
กวางสีครับ
และ ที่ unseen สุดๆก็คือไปเที่ยวผาแดงอยู่บ้านหนองเขียวเมืองงอยเก่าครับ
ผาแดง
ผาแดงอยู่ห้าง
ไอ้ที่งามๆน่ะก็ที่มีมอเตอร์ไซค์
ใช่แล้วครับขึ้นไปบนภูผาแดงครับสวยมาก
อ่า อืม เห็นแต่รูปเลยนะเขาโชว์แต่รูปกันไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
<laughs> เรายังไม่ได้ไปนะฮะดูแต่รูปเขาดูแต่ช่องนี้
ครับผม ครับ ครับผม ห่างจากหลวงพระบาง100 กิโลแต่ว่าไปแล้วคุ้มค่ามาก
<laughs> อืม
ครับ
อืม
ไอ้ที่ผมพูดนะไอ้ผาแดงบ้านหนองเขียวเมืองงอยเนี่ย
ครับ อืม
ที่เที่ยวไม่มีแต่ว่าธรรมชาติมัน โอ้ยพี่น้องครับ unseen ครับ
ครับ
unseen น่ะไปแล้วมีความสุขบุอยากมานะครับ
unseen อืมนี่เดี๋ยวมาป้ายยา
เหมือนกับ
อ่า
ไปเที่ยวดอยแม่สลองเงียบเหงาแต่ว่าไม่อยากกลับ
อ่า ใช่ใช่สงบ
ครับ
ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราสองคนก็น่าจะจบคลิปกันแล้วฝากกดติดตามช่อง
พี่ลิ โอเคครับผม แม่โขงออนทัวร์ครับ
แล้วก็
ช่อง VchaiBlog นะครับเนาะ
<laughs> ครับผมจะมีโอกาส
ภาษาอังกฤษเนาะ VchaiBlog นะ
เป็นภาษาอังกฤษครับผมอันนี้ก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันไหม
ครับผมแล้วก็ ครับผมแม่โขงออนทัวร์ภาษาไทยครับ
อ่า เอาเปลี่ยนแล้วเหรอ
และ เปลี่ยนแล้ว
โอเคโอเค
และที่สำคัญครับนี่อย่าลืมซื้อของเนื้อครับนี่ผลไม้9ชนิดครับนี่ธัญพืชนะครับนี่ธัญพืชนะครับนี่
อ่า
ส่งออนไลน์เนาะทั่วไทยเนาะ
ทั่วไทยครับผม
นะครับผม โอเคนะครับเนาะ สั่งลาเจ้า
ครับผมครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย